ก็เชื่อว่าทุกคนจะเชื่อตรงตามผมว่าสถานการณ์ของประเทศไทยณเวลานี้สิ่งที่ทุกคนที่ผมตั้งคำถามเนี่ยคำตอบจะตรงกันคือหนึ่งเราต้องการความสามัคคีหรือไม่ทุกคนก็จะต้องตอบว่าใช่สองเราต้องการความสะอาดของบ้านเมืองไหมว่าไอ้บ้านเมืองเนี้ยมันมีแต่การทุจริตคอร์รัปชันก็คิดว่าเราต้องการทั้งความสามัคคีและความสะอาดผมในฐานะอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงในอดีตมาแล้วถึงต้องเอามาพูดในมิติความมั่นคงเพราะวันนี้ที่เราจะขายนโยบายอะไรต่างๆก็ตามนะครับถ้าไม่ปิดจบปัญหากรณีความมั่นคงที่ไปสู่คำตอบความสามัคคีและความสะอาดปราบทุจริตคอร์รัปชันแล้วสิ่งที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ความฝันไม่สามารถกระทำได้เลยนะครับแล้วเราก็ต้องถามต่อไปว่าเอ๊ะไอ้ความสามัคคีเนี่ยอะไรมันเป็นโจทย์ก็สงครามไงครับ ที่เรากำลังเผชิญหน้ากับไทยกัมพูชา และระยะเวลาอันใกล้เนี่ยเราจะเผชิญกับปัญหาที่มีผลกระทบมาจากเมียนมากับกะเหรี่ยงอีกนะครับและเราก็จะต้องเผชิญปัญหากับจังหวัดชายแดนภาคใต้ทางออกของการที่ทำให้เกิดความสามัคคีมันจึงเป็นคำตอบถึงโจทย์ว่าเฮ้ยโจทย์มันคือสงครามสงครามมันเป็นเรื่องอธิปไตยฉะนั้นอธิปไตยเราจะมั่นคงมันต้องมาจากความสามัคคีนะครับและแน่นอนครับอ้าวพอเรื่องความสะอาดทุจริตคอร์รัปชันมันยังไงอ้าวจากสงครามอีกแล้วล่ะ เพราะไอ้สงครามนี่ไงมันจึงเกิดทุนเทามันจึงเกิดสแกมเมอร์ นะครับฉะนั้นเราก็ต้องปิดจบตรงนี้ฉะนั้นนโยบายเร่งด่วนของพรรคไทยสร้างไทยจึงเดินคู่ขนานกันคือในมิติความมั่นคงและก็ในมิติอื่นๆในมิติความมั่นคงสรุปสั้นๆคือ Big Cleaning กวาดล้างทุจริตคอร์รัปชันแบบไม่ต้องไว้หน้าอินหน้าผมเกรงใจใครนะครับแล้วก็ต่อเนื่องจากพอเราจะต้องปิดจบเรื่องของ Big Cleaning เราก็มา Big Fighting คือปิดจบการสู้รบไทยกัมพูชาและบริเวณชายแดนอื่นๆปิดจบสแกมเมอร์นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะทุนเทาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีไอ้ไทยเทามันจึงต้องไปปิดจบคอร์รัปชันก็คือจัดการไอ้ไทยเทานี่แหละครับถ้าเราไม่จัดการประเด็นตามที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอนโยบายต่อไปหรือแม้กระทั่งพรรคอื่นจะนำเสนอต่อไปเนี่ยครับมันไปต่อไม่ได้เพราะสภาวะแวดล้อมของประเทศมันไม่เอื้อต่อที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับมิติความมั่นคงมันเป็นฐานรากนะครับมันเป็นเสาเข็มซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยปัญหามันคือเสาเข็มกับฐานรากมันผุกร่อนอยู่ถ้าเราไม่จัดการตรงนี้เข้มแข็งอยู่ไอ้สิ่งที่เราขายนโยบายต่างๆเนี่ยมันเป็นชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้ามันสร้างต่อไม่ได้มันจะล้มคลืนลงหมดฉะนั้นไทยสร้างไทยยืนยันครับเราจะ ให้น้ำหนักในเรื่องมิติความมั่นคงก่อน Big Cleaning ปิดจบคอร์รัปชันปิดจบการสู้รบนะครับขอบพระคุณครับ
ไทยสร้างไทยท่านพลโทภราดรนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ เริ่มครับ
ครับสำหรับไทยสร้างไทยครับเราให้น้ำหนักไปที่คนตัวเล็ก เราให้ไปน้ำหนักที่ เอส เอ็ม อี นะครับเป็นตัวหลักนะครับถือว่าเป็นประชากรส่วนใหญ่แล้วก็พี่น้องเกษตรกรฉะนั้นตรงนี้เราให้ความสำคัญน้ำหนักในการที่จะลดภาระหนี้แต่แน่นอนครับก็หลักการน่าจะเดียวกันการสร้างโอกาส การ แล้วก็หมายความว่าเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับเขาเป้าหมายของเราก็เน้นหนักไปที่คนตัวเล็กเมื่อคนตัวเล็กคืออย่างไรครับไอ้ภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ย เราใช้โอกาสในเรื่องของเงินกู้ยืมนะครับโดยหลักตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปถึง หนึ่งแสน บาทซึ่งหลักตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกเบี้ยต่ำคืออะไรคือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถกระทำได้แล้วก็จะทำให้เขาไปแก้ปัญหาจากเงินนอกระบบและหัวใจสำคัญเนี่ยพอไอ้คนตัวเล็กส่วนใหญ่เราจะสังเกตเห็นไหมครับไอ้ธุรกิจอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเป็นปัญหาและมีปัญหาหนี้สินเนี่ยน้ำหนักจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทุนใหญ่ไม่ค่อยเป็นปัญหามันกลับที่ตัวเล็กอีกแล้วล่ะแล้วตัวเล็กคืออะไรก็ไอ้จากเงินนอกระบบอีกฉะนั้นเราให้สำคัญตรงเนี้ยจะต้องมีการพักหนี้แต่สาระสำคัญของเราเราจะต้องไปจัดการที่ต้นทานไอ้คนที่มาหาดอกเบี้ยหากินในเงินนอกระบบที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับที่จะต้องไปจัดการตัดออกจากระบบแต่ให้คนตัวเล็กมีโอกาสเข้ามาอยู่ในกระบวนการซึ่งตรงเนี้ยเราเชื่อมั่นว่าธนาคารของรัฐจะสามารถอยู่ในภาวะวิสัยและสิ่งที่สำคัญที่สุดมันจะย้อนกลับไปประเด็นหลักของพรรคคือไปปิดจบเรื่องคอร์รัปชันถ้าเราปิดจบเรื่องคอร์รัปชันเชื่อว่าไอ้เงินเนี่ยที่เขาบอกโอ้โหหนี้สินประเทศมหาศาลแล้วเอาเงินที่ไหนล่ะมาให้แต่ถ้าเราปิดจบคอร์รัปชันยืนยันครับงบประมาณแผ่นดินเอาสั้นๆหนึ่งล้านล้านเนี่ยจริงๆแล้วทางสถิติเขาจับกันมาเนี่ย สองสาม ปีเนี่ยมันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเหล่านี้มันก็จะเอามาเกื้อกูลในการแก้ไขปัญหาให้คนตัวเล็กสำหรับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยน้ำหนักเน้นไปที่คนตัวเล็กเน้นหนักไปที่การหมายความว่าเขาสร้าง ฐานะได้ตั้งแต่การศึกษาก็มาเกี่ยวข้องกับการศึกษาอีกคือการศึกษาเราถึงบอกว่าเอ๊ะต้องจบการศึกษาภายในอายุสิบแปดจบปริญญาตรีนะครับและการศึกษาเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นหนี้กยศเพราะว่าจะส่งเสริมให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีและระหว่างปลายทางก่อนที่จะจบปริญญาตรีสามปีนั้นนะก็จะมีการฝึกงานและมีโอกาสสร้างรายได้ไปด้วยเมื่อจบมาปั๊บก็มาเข้าเกณฑ์ไอ้ประเภทเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็สร้างตัวเองไปได้นะครับอันนี้คือกรอบแล้วก็ทิศทางของพรรคไทยสร้างไทยให้น้ำหนักในการแก้ไขปัญหาหนี้สินแต่ว่าน้ำหนักเป้าหมายเราเนี่ยเราเน้นไปที่คนตัวเล็กและเกษตรกรครับทุกคนครับ
ครับ สิบห้า วินาทีจะมีตรงไหนย้ำไหมครับ
ครับก็มีเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุนะครับเราก็จะมีการเกื้อกูลเดือนละ สามพัน บาทแต่เป็นการจ้างไม่ใช่การแจกครับผมครับ
กับขอเสียงปรบมือให้กับท่านพลโทภราดรนะครับ
ผมยังยืนยันไปที่แรงงานต่างด้าวครับ
แรงงานต่างด้าวท่านภราดรอยากสนทนากับใครครับพรรคไหนครับ
ครับ
เอาเอาแรงงานต่างด้าวถูกแล้วครับอยากจะเชิญใครมาประกบบนเวทีด้วยครับ
ตอนนี้เหลือ
มีมีมีท่านอรรถวิทย์ท่านกนวีนะครับ มีท่านปลัดมีท่านอาจารย์เอครับ
ครับถ้าอย่างนั้นตรงกันเอากันนุยครับจะได้สื่อสารว่ามัน
เรียนเชิญคุณกนวีครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือทรงถ้าเป็นคนทั่วไปบอกว่านี่คือทรงของความมั่นคงนะครับแต่เลือกประเด็นที่น่าสนใจขอเวลาครับ
ครับ
ท่านภราดรพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ
ครับในเรื่องประเด็นเรื่องแรงงานต่างด้าวทำไมผมถึงมีความสนใจและยกเป็นประเด็นวันนี้และอยากจะแลกเปลี่ยนกับกนวีน้องนนท์ของผมเนี่ยเพราะตรงนี้ผมเชื่อว่าณสถานการณ์ตอนตอนนี้ของประเทศไทยนะครับเรา ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญภัยคุกคามต่อไปในอนาคตตั้งแต่บัดนี้และในอนาคตเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ สองประการหลักๆคืออาชญากรรมข้ามชาตินะครับภัยคุกคามแล้วก็ในประเด็นเรื่องการโยกย้ายถิ่นฐานซึ่งในเรื่องประเด็นการโยกย้ายถิ่นฐานนี่ครับมันจะมีการผสมผสานระหว่างแรงงานข้ามชาตินะครับการ หนีภัยการสู้รบนะครับคนพลัดถิ่นต่างๆตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าถ้าเราบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติไม่ดีแรงงานข้ามชาติเนี่ยมันจะกลายไปเป็นว่าแล้วประชาคม ของ พวกอาชญากรรมข้ามชาติยกตัวอย่างเรื่องยาเสพติดก็อาจจะถูกเข้าไปเป็นคนเสพหรืออาจจะไปเข้ากระบวนสู่การค้าจึงให้น้ำหนักในเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาตินะครับและแรงงานข้ามชาติในปัจจุบันเนี้ยมันก็เกิดถูกข้อครหาการทำมาหากินของฝ่ายกระทรวงแรงงานของฝ่ายความมั่นคงต่างๆทั้งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นความจำเป็นมันเปลี่ยนไปแล้วต่างจากในอดีตซึ่งว่าเอ้ยไม่จำเป็นแล้วก็หากินกันแต่ปัจจุบันนี้ถือเป็นความจำเป็นเพราะว่าอะไรฮะเพราะเราต้องการแรงงานและปัจจุบันนี้กัมพูชา แรงงานกัมพูชาไทยก็กลับไปเป็นจำนวน เจ็ดแปด แสนใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้สิทธิ์แล้วก็ ไอ้เรื่องสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องความจำเป็นไปแล้วมันต้องถือว่าเป็นเรื่องการลงทุนเพื่อให้แรงงานข้ามชาติตรงนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมี skill แล้วก็มาชดเชยแรงงานที่เราขาดไปฉะนั้นทางนโยบายความมั่นคงเนี่ยของไทยสร้างไทยจะชัดเจนเราจะให้ความสำคัญของคนข้ามชาติว่าเฮ้ยเขาเป็นเรื่องจำเป็นนะเฮ้ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะซึ่งจะแตกต่างในอดีตที่เราอาจจะมองเป็นในเชิงในแง่ลบนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาความซับซ้อนกันพอสมควรนะครับตอนนี้ในฐานะที่เคยรับผิดชอบในงานความมั่นคงมาจากเมื่อก่อนเรามองเรื่องแรงงานข้ามชาติเป็นเรื่องสังคมแต่จริงๆมันถูกยกระดับเป็นปัญหาความมั่นคงถ้าจัดระเบียบไม่ดีมันก็จะกลายเป็นภัยคุกคามที่ไปอยู่อาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้ประเด็นก็เลยอยากจะถามว่า ในของพรรคนาพลวัฒน์เนี่ยนะครับของกานวีน้องนนท์เนี่ยว่าจะมีทิศทางและนโยบายอย่างไรต่อแรงงานข้ามชาติเพราะว่าเชื่อมั่นว่าในอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องมาสามัคคีกันเพื่อจะหาทางออกของประเทศในมิติของแรงงานข้ามชาติขอบคุณครับ
ครับสิบแปดวินาทียังใช้ไหมครับยังมีอยู่อีกสิบแปด สิบห้าวินาทีท่านภราดรครับ
ก็เพียงแต่ขอยืนยันว่าเรื่องแรงงานข้ามชาติ เราเห็นเป็นความจำเป็นอย่าเห็นว่าเขาเป็นภัยนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดถือว่าเป็นการลงทุนใช่ครับผมครับไม่ใช่ว่าเป็นภาระใช่ครับ
ครับ ท่านภราดรนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านภราดรไทยสร้างไทยเรียนเชิญท่านครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สี่สิบแปด ขอเวลาด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ท่านภราดรพร้อมนะครับ
ครับ
เริ่มครับ
ครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเป็นการกำหนดชะตากรรมของประเทศนะครับ จุดหมายปลายทางต้องจบที่การเมืองสีขาวและเราจะได้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นสีขาวนะครับนั่นคือหัวใจและสิ่งสุดหมายปลายทางที่ชาติต้องการตอนนี้คือความสามัคคีความสะอาดก็คือปราศจากคอร์รัปชันผมพลโทภราดร พัฒนถาบุตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ไทยสร้างไทยขอปิดจบด้วย Big Cleaning คือกวาดล้างทุจริตแล้วปิดจบสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาปิดจบสแกมเมอร์แล้วก็ปิดจบคอร์รัปชันเพื่อสู่เป้าหมายของความสามัคคีและความสะอาดแล้วก็เชื่อมั่นครับนโยบายของทุกพรรคต่างๆวันนี้เรามาร่วมสามัคคีเพราะเป็นประโยชน์และแก้ไขประเทศร่วมกันขอเชื้อเชิญว่าเรานำประเทศสู่ความสามัคคีครับ
สี่สิบแปดไทยสร้างไทยครับขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหมีแถมกรี๊ดด้วยนะครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน